คลิปนี้ทำถึงสื่อนะครับ เพราะว่าผู้ทำก็เป็นแค่คนแรงงานนั่นเองนะครับ นะฮะ แต่ว่าได้คิดระบบระบอบการปกครองระดับโลก และก้าวล้ำนำหน้าโลก เพียงแต่ว่าสถานะของผู้พูดเนี้ยไม่มีสถานะที่สื่อจะเชื่อถือนะ เพราะสื่อจะเชื่อหรือไปทำข่าวก็ต่อเมื่อมีใบนะ ใบรับรอง ใบเรียน หรือมีประสบการณ์ หรือมีอะไรเงี้ย อยู่ๆ คิดไอเดียใหม่เงี้ย สื่อไม่นำไปเสนอนะ แต่ทีนี้สิ่งที่ผมนำเสนอเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ตัวประเทศต้องการมาก คนไทยก็ต้องการมากๆ ตรงนี้สื่อจะตอบอย่างไร สิ่งที่ประเทศไทยอะ ตัวประเทศไทยต้องการมากๆ เลย คืออะไร แล้วตัวคนไทยล่ะ ก็ต้องการเช่นกัน ใช้คำว่าทั้งคนไทยทุกประเภทอะ ต้องการทั้งนั้นละ เป็นเสียงส่วนมาก เสียงส่วนใหญ่ แต่สิ่งที่เราต้องการเนี่ย ส่วนมากเราไปพึ่งพาพรรคการเมือง แล้วพรรคการเมืองที่เราได้เลือกไปแล้วเนี่ย มันก็ไม่ใช่คำตอบประเทศไทย ดังนั้นสื่อก็จะต้องทบทวนใหม่ สื่อต้องทบทวนว่า ไอ้ความรู้ที่มันเป็นความรู้ที่ดีที่ถูกต้องเป็นประโยชน์ต่อประชาชนมากมายมหาศาล มันมีคัมภีร์หรือมีกฎระเบียบหรือมีคำศักดิ์สิทธิ์อะไรเขียนสั่งไว้หรือเปล่าว่าต้องอยู่กับคนรวย คนอยู่รวย คนเรียนสูง อะไรเหล่านี้ที่ท่านเชื่อถืออะ แล้วคนธรรมดาเนี่ยต้องไม่มีนะ เพราะฉะนั้นผมมาบอกตรงๆ เลยว่าเป็นคนธรรมดา ไม่มีฤทธิ์ไม่มีเดชอะไร เป็นคนธรรมดาแล้วทำคนเดียว คิดคนเดียว ยิ่งไม่น่าเชื่อถือใหญ่ ยิ่งไม่มีตัวบุคคล ไม่มีทีมไม่นะ แต่ผมก็จะให้สื่อท่านพิจารณากลับไปใหม่นะ ท่านลองไปดูนะ ไอ้ที่ท่านไปทำข่าวเนี่ย เป็นพวกเรียนนอกเรียนสูง พวกอลังการยิ่งใหญ่ ตำแหน่งใหญ่โต พวกมีพวก มีพวก มีกลุ่ม มีคณะ พวกทำเหตุการณ์ สร้างเหตุการณ์อะไรพวกนี้ ท่านทำมาเยอะแยะมากมายแล้ว แล้วประเทศก็ไม่ได้ไปไหนอะ ก็วนอยู่ที่เดิม แก้ปัญหาก็ไม่จบ วนอยู่ที่เดิม ปัญหาไม่จบ เราไม่ได้ไปไหนเลย ก็ยังแก้ปัญหาประเทศไม่ได้ จัดเลือกตั้งไปแล้ว ผมโฆษณาทั้งบ้านทั้งเมือง มันก็ไม่ใช่คำตอบประเทศไทย ท่านก็เห็นอยู่แล้วนะ หรือแม้แต่ทำรัฐประหาร มันก็ไม่ใช่คำตอบประเทศไทยอยู่ดี อ้าว แล้วคำตอบมันตรงไหน มันคืออะไรเนี่ย ไอ้ตรงนี้แหละ ผมต้องมาบอกว่าคำตอบอยู่ที่นี่ฮะ นะ เพราะท่านจะไม่เคยได้ยิน ไม่เคยได้ยินเรื่องราวที่ผมจะพูดต่อไปเนี่ย ใช้คำว่าตั้งแต่เกิดมาเลย ท่านจะไม่เคยได้ยินประโยคที่ผมจะพูดเนี่ย ซึ่งเป็นประโยคที่ผมจะบอกว่า ต่อไปนี้คนไทยจะพบประเทศไทยตัวจริงนะ นี่คือประโยคที่ผมจะพูดนะ ก็จะเชิญคนไทยเนี่ยมาพบประเทศไทยตัวจริง หลังจากที่เราอยู่ในประเทศไทยตัวปลอมมาถึง 90 ปี ประโยคนี้สื่อจะตอบยังไง สื่อจะตอบอย่างไร ท่านไม่เคยเจอ แล้วถ้าท่านเป็นแบบเหยียดต้องใช้เป็นประเภทคนเหยียดนะถ้าเหยียดกันนะท่านก็จะไม่ฟัง ท่านก็ปิดไปเลยบ้าบอไร้สาระเพ้อเจ้อ ไม่น่าเชื่อถือไม่มีอะไรนะ แล้วก็ไปวนอยู่ในที่เดิมวนอยู่ในปัญหาเก่าต่อไป วนไม่รู้จบ ท่านเองก็เดินวนอยู่ สื่อก็เดินวนสื่อนี่แหละพาประเทศเดินวนอย่างรวดเร็ว รอบเร็วจีก็อยู่ที่สื่อนี่เองยิ่งกระพือเท่าไหร่ยิ่งหมุนเร็ว ก็เท่ากับว่าทำให้น้ำเน่ามันเน่าเร็วสนิทเข้าไปอีก เพราะนั้นสื่อก็ต้องไถ่บาปแล้ว ต้องเปิดอีกมุมหนึ่งแล้วนะมุมที่ท่านไม่เชื่อถือ เพราะตลอดเวลาท่านเชื่อถือมุมที่เชื่อถือหนึ่งต้องเป็นทีมเป็นกลุ่มเป็นหมู่คณะ หรือถ้าเป็นคนก็ต้องทำอะไรแปลกๆกัดกับหมาเงี้ยเป็นข่าวเงี้ยเงี้ย คนดีๆท่านไม่ทำ นะแล้วก็ต้องเป็นพวกมีกองกำลังมีอะไรแล้วคนรวย เรียนนอกอะไรเงี้ย อันเนี้ย หรือมียอดวิวสูงเยอะแยะท่านจึงจะทำ ไอ้เหล่าเนี้ย มันมีอยู่เต็มประเทศนะแต่ไม่ใช่คำตอบและแต่ละกลุ่มแต่ละคณะที่ท่าน เอาไปเอามาเปิดเผยไปติดต่อไปทำเป็นข่าวคึกโครมมันก็ไม่ใช่คำตอบประเทศไทย นะไม่ใช่คำตอบที่สุดแล้วไม่ใช่คำตอบ มันก็ยังวนอยู่ที่เดิมไม่จบ ท่านเห็นแล้วท่านเห็นแล้ว ท่านคงเห็นแล้วล่ะมันไม่มีทางจบมันวนกันอยู่เงี้ยหาทางออกก็ไม่เจอ พูดง่ายๆเราวนอยู่ในเขาวงกตที่เราสร้างขึ้นมาเอง โดยไม่รู้ตัว จะรู้และเข้าใจก็ต่อเมื่อ ต้องเป็นโสดาบันนะธิปไตย ประโยคนี้ท่านก็ไม่เคยได้ยิน ประโยคคำว่า โสดาบันธิปไตยประโยคใหม่ เพราะฉะนั้น สื่อก็ควรทำความเข้าใจ ประโยคนี้ได้แล้วนะคำว่า โสดาบันธิปไตยมันคืออะไร ก็คือผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานพร้อมจะปกครองตนเอง ประโยคที่สาม นะ ประโยคแรกก็คือ ประเทศไทยเป็นประเทศไทยตัวปลอม นะมา90 ปี จะต้องพาไปเจอ ตัวจริงนั่นเองนะเพราะนั้นก็จะแปลกที่เอ๊ะ คนไทยจะต้องไปพบ ประเทศไทยตัวจริงอ้าวแล้วที่เป็นอยู่นี่ล่ะ ก็บอกว่าเป็นประเทศไทยตัวปลอมไงปลอมมา90 ปี อันนี้ประโยคแรก นะประโยคที่สองก็คือ เราต้องไปสร้างคนไทยใหม่เป็นคนไทยที่เป็นโสดาบันธิปไตย เรามองหามุมที่จะ ไม่โดนแดดหลบแดดหรือ เสียงดนตรีดัง ต้องนั่งมุมนี้ฮะ เอาละครับ แค่อันแรก อันแรกนะฮะ อันแรกก็คือ เราเป็นประเทศไทยถูกปลอมปลอมมาถึง 90 ปี มีคำอธิบาย แต่ผมจะพูดข้ามไปก่อนนะฮะ แต่ให้รู้ไว้ก่อนว่า มันคือสิ่งที่คนไทยต้องทำความเข้าใจใหม่ โดยเฉพาะสื่อต้องทำความเข้าใจก่อน อันที่สอง เราจะออกได้ จะออกจากที่เราเป็นเนี่ย เป็นคนไทยตัวปลอมแล้วเราออกไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้เป็นโสดาบันธิปไตย ต้องเป็นโสดาบันธิปไตยฮะจึงจะแยกถูกแยกผิดเป็นนะ ก็คือประชาชนต้องออกจาก 4 ชั้นอะที่นี่แบ่งเป็น 4 ชั้น ชั้นล่างสุดก็คืออนุบาลธิปไตย1สูงขึ้นมาหน่อยเป็นอนุบาลธิปไตย2แต่ถ้าทั้ง1และ2อยู่ในชั้นอนุบาล สูงขึ้นมาหลุดจากชั้นอนุบาลก็จะกลายเป็นโสดาบันธิปไตย หลุดจากโสดาบันธิปไตยขึ้นไป สูงขึ้นไปอีกก็จะเป็นสกทาคามีธิปไตย สูงไปอีกก็เป็นอนาคามีธิปไตยนะเป็นแบบนี้นะ ไม่มีอรหันธิปไตย มีแค่อนาคามีธิปไตยเท่านั้นเองนะครับเป็นแบบนี้นะฮะ อันเนี้ยคือองค์ความรู้ที่ประชาชนจะแยกถูกแยกผิดเป็น จึงจะรู้ว่าอะไรถูกอะไรผิด อะไรใช่ไม่ใช่ อะไรหลง อะไรไม่หลงไอ้ตรงเนี้ยแหละที่สื่อต้องนำเสนอเปิดเผยให้ประชาชนได้รู้จักกันทั้งบ้านทั้งเมือง จะได้เลิกหลงทางกันได้ทีทุกวันนี้คนไทยแยกไม่ได้เลย แยกถูกก็ไม่ได้ แยกผิดก็ไม่เป็น หลงทางเดินอยู่ก็ไม่รู้ว่าหลง เนี่ยปัญหาคือตรงนี้ แม้แต่สื่อก็หลงทางไม่รู้เรื่องเหมือนกัน ไม่เข้าใจเหมือนกันนะสื่อก็ต้องไปถามอาจารย์อาจารย์ทั้งหลายก็หลงทาง <laughs> สื่อก็เลยหลงไปด้วยนะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวใหม่ประโยคใหม่ที่ผมพูดเนี่ยแล้วก็มาตรฐานใหม่ที่เราต้องเรียนรู้ว่าประชาธิปไตยสูง หรือธรรมาธิปไตย หรือเป็นโสดาบันธิปไตยเนี่ยมันคืออะไรประโยคเหล่านี้ศัพท์เหล่านี้เป็นศัพท์ของประเทศไทยนั่นเองเพราะฉะนั้นสื่อก็ต้องมาเรียนรู้ใหม่ และที่นี่ก็จะประกาศอีกการหนึ่งอันที่3ก็คือมาตรฐานของประเทศ ที่นี่จะประกาศเป็นมาตรฐานสูงกว่ายุโรปสูงกว่าอเมริกา เรียกว่าสี่อภิลักษ์ไทยสี่อภิลักษ์ไทยนี่แหละครับที่จะประกาศต่อเวทีโลกเลย โดยคนไทยจะประกาศต่อเวทีโลก สื่อจะได้ดูก่อนว่าไอ้สี่อภิลักษ์ไทยเนี่ยมันดีกว่ายุโรปดีกว่าอเมริกา ดีกว่าประเทศไทยอย่างไรนะท่านก็จะได้เรียนรู้ในสี่อภิลักษ์นะครับว่ามีอะไรนะครับ เป็นแบบนี้นะฮะก็จะเห็นแล้วว่ามีหนึ่งประเทศไทยไม่ใช่ประเทศไทยเป็นประเทศไทยตัวปลอม สอง เรายังอยู่ชั้นอนุบาลธิปไตยกัน ไม่ได้เป็นโสดาบันธิปไตย ไม่สามารถหลุด ก็ยังแช่อยู่ในวงจรเก่า เดินวนอยู่ในเขาวงกตของตัวเองโดยไม่รู้ตัวนะก็เรียกว่าเป็นระดับอนุบาลธิปไตยนั่นเองเพราะฉะนั้นต้องยกระดับทั้งประเทศเป็นโสดาบันธิปไตย แล้วไม่ได้ยากหรอกครับเป็นได้ง่ายไม่ยากเพียงสื่อนำเสนอประชาชนรู้จักกันเท่านั้นประชาชนก็เปลี่ยน นะ อันที่สามก็มาเป็นเรื่องของมาตรฐานของประเทศ ที่นี่ก็ใช้4 pillar เป็นมาตรฐานใหม่ ที่สูงกว่ายุโรปอเมริกานะเราจะประกาศใช้ นะฮะ ส่วนที่สี่ก็คือการ สร้างเมืองเลยสร้างเมืองนะสร้างเมืองใหม่ 20 เมือง แล้วก็ทำการเมืองระดับโลกเลย รวมประเทศลาวเขมรพม่า นะแล้วก็หาชาติสมาชิกอยู่ทั่วโลกที่จะทำการค้าในระบบการค้าใหม่ที่เรียก พอเพียงจิซึมมาแทน capitalism เนี่ย นี่คือภาพที่ผมฉายให้เห็นว่าเสียเนี่ย สื่อจะอธิบายกับประชาชนยังไง นี่แหละเป็นสิ่งใหม่ที่สื่อต้องเข้าเรียนรู้แล้วก็ อธิบายประชาชนให้เข้าใจ เป็นเรื่องไม่ยากหรอกครับ ก็เชิญเข้าเรียนรู้ครับ สี่แพลตฟอร์ม แล้วก็สี่ stage ก็ได้เราจะต้อง ไปทำกิจกรรมแล้วก็ผ่านมันไปนะอย่างนี้นะ ก็ คลิปต่อไปก็ดูรายละเอียดต่อไปครับขอเชิญครับ